พี่จ๋า ตื่นสักแป๊บสิจ้ะพี่จ๋า
มีธุระอะไรเล่ายังไม่ทันจะเช้าเลยก็มาเรียกแล้ว
อ้าวจะมีธุระอะไรแล้วฉันฝันนะส
ฝันไปิว่ายังไงเราแม่มึง
พี่จ๋าฉันฝันไปว่าพระอินทร์นะท่านประธานแหวนทองคำล้ำค่าน่าชื่นใจ ฉันรับแหวนไว้ใส่นิ้วนาง
ครับ
ดูสิจ้าพอตื่นขึ้นมานะแหวนมันหายไปแล้วเนี่ยมันหายไปไหนก็ไม่รู้
กลัวว่าความฝันนั้นจะเป็นฝันร้ายหรือว่าเป็นฝันดีใช่ไหมเล่า
นั่นนะสิพี่ฉันไม่รู้เลยว่าฝันเนี่ยมันจะดีหรือร้ายช่วยทำนายให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
จะให้ทำนายทายทัก
ถูกต้อง
เดี๋ยวจะลองทำนายดูว่าไม่รู้จะทำนายทายทักได้หรือเปล่า
พี่ทำนายเป็นหรือเปล่า นอนไม่หลับเลยจ้ะพี่จ๋าทำนายให้ฉันสักทีเถอะนะ
จ้า ลาไปหน่อยม้อยไปนิด สุบินนิมิตความฝันไปว่า ฝันว่าได้ แหวนทองที่เหลืองเรืองรองละพองโสภา สะดุ้งตื่นละว่าตกใจ นี่แหวนมาหายไปแล้วนะ จึงร้องเรียกว่าสามีทำนายฝันทีละเถิดพี่จ้า และความฝันนะครั้งนี้จะร้ายหรือดีเปิดตำรา แม้ความฝันมันช่างพิกลต้องมีกำหนดมาบนโหรา ราคากำหนดละก็ไม่แพงละแค่แบ่งม่วงแดงน้ำแม่ จาง ละจะทำนายให้ถูกต้อง ไปตามทำนองของตำรา